สามคนนี้เกินเกรียน ส่วนสี่คนเนี้ยโอ้เกรียนเกิน
เคยค่ะ
เกรียนฟิคชั่นกำกับความเกรียนโดยมะเดี่ยว สิบแปด เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์
เห็นได้กับถ่ายยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แบบนี้นะครับการเชื่อแล้วครับว่ากำลังหลงรักความเกรียนอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ พวกเราเนี่ยกำลังตกหลุมรักหนุ่มๆทั้งสี่คนต่างหากไม่ว่าจะเป็นปลื้มแจ็คเจเจแล้วก็เฟียสนะคะโอ้โหแต่ละคนนี่นักแสดงนำของเรื่องอยู่ในวัยขบเพาะน่ารักสดใส
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับแนนอย่าว่าแต่สี่หนุ่มเลยครับ
ทำไมอะ
การเองก็กลัวครับ
ล้อเล่นไม่ใช่ที่ชอบนี่คือหลงรักในเสน่ห์การเล่นที่เป็นธรรมชาติของน้องๆต่างหาก
จริงค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นหนังครั้งแรกนะคะแต่ทั้งสี่หนุ่มค่ะเล่นได้กวนฮาน่าหยิกแล้วก็เกรียนสมจริงมากๆเลยค่ะ
ไม่ให้สมจริงได้ยังไงครับทั้งหมดเนี่ยเกรียนทั้งในจอและนอกจอเลยนะครับที่สำคัญยังมีดารานักแสดงรับเชิญมาร่วมสร้างความเกรียนเพิ่มดีกรีเข้าไปอีกนะครับเรื่องนี้น่าติดตามมากๆเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องเกรียนฟิคชั่นพร้อมกันเลยค่ะในช่วงหนังเด่นน่าดูค่ะ
จริงๆศัพท์นี้มาจากตัวพวกเล่นเน็ตที่ชอบโพสต์อะไรแบบไม่เข้าท่าหรือว่ายืนยันความคิดของตัวเอง
เป็นความกล้าโดยไม่ดูกาลเทศะมากกว่า
ไม่ค่อยสนใจโลกตัวเองเด่นที่สุดเท่ที่สุดหล่อที่สุด
ถ้ากูหล่อไม่ได้กูก็เพี้ยนซะเลยดีกว่าเลือกเลือกเวนี้ดีกว่า
ทำตัวแบบป่วง ป่วงป่วงนะครับแบบชอบก่อกวนอะไร
ไม่เห็นว่าเขาจะเดือดร้อนหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเจ็บตัวหรือเปล่าหรือบางทีพวกเรียนเนี่ยเจ็บตัวเองก็ยังไหวนะ
การคิดนอกกรอบแล้วก็มีสไตล์ของตัวเองโดยไม่เดือดร้อนใคร
ทำไปเถอะ ยิ่งคนดูมากเท่าไหร่ก็เรายิ่งชอบไง
แต่ว่าก็รู้ด้วยว่ารู้สึกว่ามันเป็นการเติบโตด้วยนะรู้สึกว่าส่วนมากคนที่ประพฤติตัวแบบนี้ก็ยังยังกำลังเติบโตอยู่ฮะอาจจะยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตอยากลองนู่นลองนี่นะฮะ
รู้สึกว่าเกรียนมันเป็นเรื่องของคนที่ยืนยันการมีตัวตนของตัวเองพยายามแตกต่างหรือพยายามที่จะบ่งบอกบอกโลกว่าแบบกูอยู่ตรงนี้นะ
เอาละครับมาพบกับเราอีกแล้วเกรียนฟิคชั่น
สวย ไหนวะ
อ๋อครับผม เมื่อกี้เราก็พูดคุยกันเรื่องเกมรุ่นพี่ไปแล้วมาคุยกับพวกเราต่อดีกว่า
ครับ
มึงส่งมาอีกทำไมเนี่ย
กินในกระเป๋าอยู่เลย
อ๋อมีคนอยากรู้ฉายาของเราอ่ะ
สำหรับเฟียสนี่นะครับเฟียสก็จะมีฉายาว่าเฟียสหน้าหน่อยครับผมเพราะว่าอะไรครับพี่แจ็ค เพราะว่าเฟียสเนี่ย จะเป็นคนที่ น้องทำหน้าเฉยดิ หน้าบึ้งละหน้านอย เขาจะคิดว่าเฟียสเป็นอะไรวะหน้านอยตลอดเวลา
ความจริงคือหน้าเฉยๆเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เออยิ้มสิ เฮ้ยอย่าน้อยดิ
อะไร พี่แจ็คก็จะมีฉายาว่าแจ็คมุกซ้ำครับ
ใช่
เพราะว่าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเล่นแต่มุกเดิมๆอะตอนแรกเล่นไปตอนแรกนี่หานะหัวเราะกันฮามากเลยพอไปเล่นกับพี่ทีมงานพี่ทีมงานบอกเฮ้ย นี่มันมุกตั้งแต่กองถ่ายครั้งที่แล้วนี่หว่า
จ้ะ ส่วนปื้ม ปื้มแบ็คชีนเป็นฉากที่ผมเนี่ยโดนแกล้งนะเป็นฉากที่แป้งโปะหน้าที่มาเดี่ยวบอกให้น้องปื้มเนี่ย
เทแป้ง
เทแป้งแต่น้องเขาเทแป้งจริงฮะ
พี่มาเดี่ยวเขาบอกว่าปื้มเนี่ยเทไปเลยเทแป๊บนึงแล้วก็ละเลง
ใช่
ไม่ละเลงครับใส่
ไม่ไม่คนปกติเวลาเทต้องมีละเลงไง
ใช่
แต่พี่ไม่เดี่ยวเขาสั่งให้เทก็เทอย่างเงี้ย
เจเจนะฮะที่เชียงใหม่ฮะเจเจดังมากเป็นเซเลบของเชียงใหม่เลย
เล็บขบครับผม
เลย
เล็บขบครับผม
คนชอบเยอะมากครับเพราะเขาหล่อสูงขาวเอว
ด้วย
ตีด้วยครับเป็นสเปคของใครหลายๆคน
ตาตี
ทำตาตี
ไม่ทำก็ตี
อันนี้อันนี้ เชียงใหม่เนี่ยเขาฮอตมากสาวๆนี่กรี๊ดแล้ววันนั้นไปดูหนังด้วยกันแล้วก็มีเด็กผู้หญิงเดินเข้ามา พี่เจเจพี่เจเจ พี่เจแล้วพี่เจเจผมก็ไอ้เหงาไอ้เหงาวะไอ้เหงาวะ
นักแสดงใหม่ๆเนี่ยเคี่ยวเข็นกันมากๆเลยงานนี้ก็จับปูใส่กระด้งนิดนึงเออเด็กสมัยนี้สมาธิไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่มันมี มือถือบ้างที่มันจะสนใจมีอะไรข้างนอกที่มันสนใจแต่การแสดงเป็นเรื่องของสมาธิงั้นรวบรวมสมาธิของพวกน้องๆเนี่ยยากมาก
ก็ค่อนข้างที่จะประทับใจน้องๆอะนะคะ คือน้องๆเนี่ยเล่นได้ได้ดีมาก แล้วก็เข้าขากันมาก แล้วคือเล่นออกมาได้เป็นธรรมชาติมากจริง
แก๊งเด็กๆมีความน่าสนใจมากคือเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าเขาอยู่ในวัยที่กำลังเจอพอดีจริง ๆ ด้วย
ถือได้ว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงนะ แต่ผมเองก็มั่นใจว่าน้องๆทุกๆคนมีความสามารถครับ เป็นเด็กใหม่ที่เก่งและก็เรียนรู้ได้เร็วมากๆครับ
เจเจก็ดูรู้สึกว่าเป็นเด็กที่แบบเข้าหาผู้ใหญ่ได้ดี ชอบที่จะมาจับมือจับไม้กับเราโดยไม่มีความจำเป็นแล้วก็โอ๊ย น้องเฟยก็เป็นเด็กเพี้ยนน่ะเป็นเด็กแบบจะมาแกล้งป้าอย่างเงี้ยซึ่งก็อยากจะบอกเฟยว่าเฟยต้องแบบประมาณกำลังตัวเองนิดนึงเฟยเป็นเด็กตัวเล็กแรงน้อยแต่แบบพยายามมาคัดง้างกับกระเทยแก่นิยมการออกกำลังกายอย่างเราเลย
ๆโบทสูงไป เราคิดว่า คือโบทสูงมากแล้วคือแบบสูงกว่ากิ๊บแบบไม้บรรทัดกว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยจะใกล้กันแล้วจะดูยังไงอะไรเงี้ยมันต้องดูเรื่องเฟรมภาพอะไรเงี้ยนิดนึง
ไม่ค่อยรู้สึกเกรงอะไรเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แบบน่าจะเป็นคนแบบ ลุยๆเป็นเพื่อนถ้าไม่นับแก๊งเด็กอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ผมกับเขาก็เลยแบบเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนกับเป็น partner
ยาก <laughs> เหนื่อย ทำไมว่าคือเขาชอบเล่นตลกแล้วแต่ละ take นะไม่เคยเหมือนเดิมบางฉากคือยืนหัวเราะแล้วก็คือก็เห็นเลยในกล้องแบบมันคือมันตลกมาก
คือพี่ตาเขาเป็นคนที่น่ารักค่ะแล้วเขาก็อารมณ์ดีตลอดเวลาเลยตอนเย็นๆก็คือเครื่องเต็มที่เต็ม steam
มันจะ control ยากนิดนึงอ่ะคือมันมันหลุดอ่ะเล่นกับเขาแล้วหลุดอ่ะคือเขาแบบเรียนแบบเล่นแบบเต็มที่มากเลยอ่ะ
บางทีก็ต้องอุดหูไว้ไม่ให้ยินมุกเขาเขาจะได้ไม่ขำอะไรอย่างเงี้ย
ฉากที่ประทับใจเป็นพิเศษในเรื่องนี้นะครับคงคงเป็นฉากลงไม้ลงมือกับกิฟซี่นะคะเพราะว่าอย่างหนึ่งเราประทับใจกิฟซี่มากนะฮะเวลาลงไม้ลงมือแล้วกิฟซี่คือถ้าตัดเล็บเป็นสามเหลี่ยมได้นางคงข่วนหน้าเราไปแล้วว่าคือเอาจริงเอาจังมากแล้วก็ฉากนี้เป็นฉากที่แบบมันเกิดขึ้นในโรงเรียนอะไรเงี้ยก็จะมีเด็กนักเรียนแบบมาลุมดูจริงๆซึ่งมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้เป็นเด็กกลับไปเป็นเด็กสกอยอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ อยากเจออยากเจอ โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ ไปไปไปเลย ไปไปไปเลย ไปไปไปเลย
ความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้นะครับนักแสดงเนาะมากหน้าหลายตานักแสดงมืออาชีพแล้วก็เนื้อเรื่องนะฮะ ก็ก็มีทั้งเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่องวัยรุ่นนะฮะแต่ละเรื่องที่เกรียนๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เขาขยายความในมุมมองของพี่เดี่ยวว่าพวกเราจะเกรียนกันยังไงนะครับผมแล้วหนังเรื่องนี้มีเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลยฮะ
ใช่ครับ
พี่มาเดี่ยวเนี่ยเขาจะมองเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมันก็ต้องมีแบบครบทุกด้านนะไม่ว่าจะเป็นคนห่วย คนหล่อคนตามหรือคนลามกนี่
เป็นตัวแทนของวัยรุ่น
ใช่
ยุคนี้
ใช่ครับครับผมสนุกแน่ครับ
ทุกคนเคยผ่านจุดเปลี่ยนมาบางคนอาจจะแบบร้อนแรงกับมันตรงนั้นมากกลับมาดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โห ตอนที่เราผ่านมาช่วงนั้นน่ะมันมันสุดเหวี่ยงนะมันเจ๋ง
คนทุกคนอย่างน้อยก่อนโตมามันจะเคยผ่านวัยนี้มาอะไรเงี้ยวัยที่เราทำอะไรแบบ มีความคิดแบบนั้นความคิดณจังหวะนั้นวัยนั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะ
ให้แง่คิดกับคนดูหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมิตรภาพเรื่องสังคมทั้งด้านดีและด้านไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะก็จะทำให้คนดูแบบดูแล้วก็ได้คิดอะไรหลาย ๆ อย่าง
ความเป็นเพื่อนหรือว่าความ ประสบการณ์วัยรุ่นของเราจริงๆมีไม่ต่างกันหรอกเราเหมือนบอกทุกๆคนน่ะว่าจริงๆคุณมีแบบสปิริตนี้อยู่ในตัวนะมันอาจจะผ่านไปนานแล้วเราอาจจะโตแล้วแต่ว่าลองมองเราดูหนังเรื่องนี้เรามองย้อนกลับไปอ่ะบางทีไอ้ไฟในตัวเราที่มันมอดมอดไปแล้วมันอาจจะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะมันพูดถึงเรื่องแบบจิตวิญญาณวัยรุ่นจริงๆแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคน รักษามันเอาไว้
ครับสามารถติดตามพวกเรานะครับผ่านโซเชียลครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram นะครับแล้วก็หลาย ๆ อย่างครับผ่านชื่อเกรียนฟิคชั่นครับผม
ครับผมสามารถมากดไลค์และคอมเมนต์พวกเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
และสามารถแชร์และเข้ามาแชทกับพวกเราได้ครับผม
ใช่ฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราในการเดินสายของพวกเรานะครับ
ครับผม
เกรียนฟิคชั่นชีวิตนี้เป็นวัยรุ่นแค่ครั้งเดียวเกรียนซะ
ไม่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 โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ อยากเจออยากเจอ โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ เธอไม่มีใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ ว้าวไม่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 มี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 เธอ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 ไม่ไม่ไม่มีเธอเธอมีคนใหม่ เธอมีคนใหม่ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ มันไม่มีเธอ เธอไม่มีใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ ไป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 จะไปกับใครไปไปไปกับไปไกลไกลได้ตายไวไวไปกับวันก็ไวไปกับใครไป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 โอ้ไม่มีเธอ เธอควงคนใหม่
พลอยดาว
เลยต้องไป
มีคนที่ชอบหรือเปล่า
ใจเข้าใจ
มี
มันเลยโดนเธอ ก็ไปต้องร่วมใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ
กูจะไปตามหาไอ้เต๋
มีจีมีจีเอามินว่าจีจีจีก็ไม่ยอมกลับมาปืนจอปืนจอปืนมาจอจอจอก็ไม่ยอมรักกันสังแตายที่ทำเป็นสังแตายให้ฉันเลิกสังแตายเซ็งกันโอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ คงไม่ได้เจอ เพราะไม่มีเธอ ไม่ไม่ไม่เธอ เธอไม่มีใจ อยากไปก็ไป ไปไหนก็ไป ไปไปไปเลย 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 ไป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 
ไปเลยครับ
โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ อยากเจออยากเจอ โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ เธอไม่มีใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ
Включен режим.